สวัสดีครับ ฮะ มื้อนี้มาหาเบิ่ง นิยามลอบครับผม ใส่ลอบไว้ครับ ครับ คลองลอกใหม่ก็เลยใส่ไว้ครับ ใส่หลังเดียวนะครับ นี่ครับ น้ำไหลกำลังดีครับ คลองลอกใหม่ครับ เบิ่งกันว่าสิหมานบ่หมานครับ อู้อู้ เอา โอ้โห ตัวนี้ นี่ครับ ใส่ไว้หน้าสวนเจ้าของเลยครับ นี่ปลาตาย นี่ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ เอ้า นี่มันกบครับ กบครับ นี่ครับ โอ้ ปลาสลิดนี่ตัวงามครับ โอ้ ใส่ไว้แล้วก็ เอาออกก็ใส่ไว้คือเก่านะครับ ครับ ปลาสลิดครับ งามครับ ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ปลาค่อครับ ใส่คำเขียนครับ ครับ ตัวนี้ครับ สองแล้วปลาค่อ อุ้ย สามตัวครับ ค่อน้อยครับ ปลาสลิดครับ ปลาสลิดครับ ค่อน้อย โอ้ เสียดาย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ปลาสลิดตัวใหญ่ ตายจ้อย น้ำครับ หอยครับ เก็บหอยออกกัน ครับ ครับ เก็บออกแล้วครับ อุ้ย สวยงามครับ คอกบครับ เดี๋ยวไปใส่ไว้ใหม่ครับ อึ๊บ ใส่ไว้ใหม่ครับ ไปแค่นั้นนะ